บทที่สามสิบเอ็ดหลินเย่าหยางกำลังเดินอยู่ในเทือกเขาสัตว์ร้ายเขารู้สึกว่าเสียงในป่าตอนกลางคืนฟังดูผิดปกติจริงๆสัตว์ร้ายไม่สามารถส่งเสียงดังกล่าวได้หลินเย่าหยางหยุดเดินและหันศีรษะเพื่อค้นหาที่มาของเสียงมันคือภายในเทือกเขาสัตว์ร้ายหลินเย่าหยางส่งสัมผัสไปภายในป่ารู้สึกถึงแรงกดดันที่น่ากลัวมาจากที่นั่น จะใช่สัตว์ร้ายระดับสูงกำลังต่อสู้กันอยู่หรือไม่ ในระยะไกลเช่นนี้ยังสัมผัสถึงแรงกดดันได้น่าจะเป็นสัตว์ร้ายระดับที่สูงมากๆหลินเย่าหยางยืนนิ่งในที่ของเขาและพูดกับตัวเองในความเงียบสัตว์ร้ายระดับนี้พูดให้เกินจริงก็คือด้วยการตะปบกรงเล็บเดียวหลินเย่าหยางจะถูกฆ่าทันที ความแตกต่างมากเกินไป จริงๆหลินเย่าหยางขมวดคิ้วนี่ไม่ดีเลยมันอันตรายเกินไปที่จะเดินคนเดียวในเทือกเขาสัตว์ร้ายตอนนี้ฉันยังอยู่เขตรอบนอกหากมีสัตว์ร้ายที่อ่อนแอวิ่งมาที่นี่เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากการต่อสู้ของสัตว์ร้ายระดับสูงในป่าถ้าไปเจอกับตัวใดตัวหนึ่งโดยสุ่มมันจะเป็นความซวยอย่างแรงสำหรับหลินเย่าหยาง สัตว์ร้ายที่กำลังลี้ภัยจากในป่ามีพลังการต่อสู้ระดับปรมาจารย์ยุทธเป็นอย่างน้อยไม่ว่าทักษะการต่อสู้ของเขาจะทรงพลังเพียงใดหลินเย่าหยางก็ไม่สามารถแข่งขันกับสัตว์ร้ายในระดับนั้นได้คิดได้เช่นนี้หลินเย่าหยางก็เคลื่อนไหวทันทีเขารีบวิ่งออกไปให้ห่างหวังว่าจะพบสถานที่ปลอดภัย หลินเย่าหยางไม่รู้ว่ามีหนูไฟตัวเล็กตามหลังเขามาความแข็งแกร่งของหนูไฟไม่ค่อยดีนักด้วยความเร็วของหลินเย่าหยางที่เร่งความเร็วขึ้นหนูไฟตัวนี้จะตามทันได้อย่างไรมันจึงงอเดินตามรอยเท้าของหลินเย่าหยางไปเรื่อยๆหลินเย่าหยางวิ่งไปได้สักพักก็หยุดหลังจากพบถ้ำเขาจึงเข้าไปในถ้ำทันทีที่เข้าไปก็ได้กลิ่นไม่พึงประสงค์ปะทะจมูกทันที หลินเย่าหยางอดขมวดคิ้วไม่ได้เมื่อได้กลิ่นมันเป็นกลิ่นฉี่ผสมอุจจาระที่รุนแรงสัตว์ร้ายอาจเคยอาศัยอยู่ที่นี่หลินเย่าหยางเดินลึกเข้าไปในถ้ำกลิ่นก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆหลินเย่าหยางเริ่มรู้สึกตื่นตัวเล็กน้อยเขาไม่รู้ว่านี่คือถ้ำร้างหรือมีสัตว์ร้ายอาศัยอยู่ในนั้นหรือไม่ ขณะที่เขาเดินก็รวบรวมแสงสีดำบนมือไปด้วยและเตรียมพร้อมทักษะของตัวเองเพื่อให้แน่ใจว่าเขาสามารถเปิดการโจมตีโต้กลับได้ทันทีตลอดเวลา หลินเย่าหยางเดินเข้าไปข้างในเป็นเวลานานจนรู้สึกว่าเขากำลังจะไปถึงจุดสิ้นสุดยังคงไม่มีเสียงอะไรเลยเขาโล่งใจดูเหมือนว่าถ้ำจะปลอดภัยเจ้าของเดิมยังไม่กลับมาในเวลานี้บางทีมันอาจจะตายข้างนอกและตกอยู่ในท้องของสัตว์ร้ายอีกตัวหนึ่งหลินเย่าหยางส่ายหัวเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติเกินไปในเทือกเขาสัตว์ร้าย หลินเย่าหยางเดินผ่านมุมหนึ่งกลิ่นที่เข้าสู่จมูกของเขารุนแรงขึ้นอย่างกระทันหันหลายสิบเท่าเขาสูดดมเข้าไปแบบไม่ทันตั้งตัวส่งผลให้เขารู้สึกปวดท้องและรู้สึกเวียนหัวฉับพลันตรงหน้าหลินเย่าหยางเป็นห้องหินที่ดูเหมือนจะถูกขุดด้วยกรงเล็บของสัตว์ร้ายรูปลักษณ์ภายนอกดูหยาบแต่ด้วยความฉลาดของสัตว์ร้ายก็ไม่สามารถขออะไรที่ดีไปกว่านี้ กลางห้องหินมีร่างขนาดใหญ่นอนอยู่ที่นั่นมันคือหมีทองดำที่ได้รับชื่อนี้เพราะกรงเล็บของมันไม่เหมือนกรงเล็บปีศาจหมีทั่วไปกรงเล็บของมันแข็งแกร่งเหมือนเหล็กมาตั้งแต่เกิดเมื่อเทียบกับอาวุธทั่วไปความคมจะดีกว่าอาวุธวิญญาณทั่วไปนอกจากนี้รูปร่างที่แข็งแกร่งและพลังชีวิตที่เหนียวแน่นของมันก็ยังอยู่ในอันดับ ต้นๆของสัตว์ร้ายระดับต่ำเสมอมาหลังจากเห็นหมีทองดำหลินเย่าหยางก็ตกใจเขาพร้อมที่จะล่าถอยหรือเปิดฉากโจมตีโต้กลับแต่ในไม่ช้าหลินเย่าหยางก็ตั้งสติใหม่อีกครั้งมีบางอย่างไม่ถูกต้องแม้ว่าหมีทองดำจะไม่ชอบการฆ่าแต่การที่หลินเย่าหยางบุกเข้าไปในรังส่วนลึกขนาดนี้แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นมันก็แปลกเกินไป เมื่อหลินเย่าหยางกลับมามีสติเขาก็ดูร่างใหญ่ของหมีทองดำที่นอนอยู่ที่นั่นอย่างใกล้ชิดเขาก็มองลงไปที่ท้องแล้วเห็นรูขนาดใหญ่เปิดออกพื้นดินรอบๆท้องปกคลุมไปด้วยเลือดจนมีสีแดงเข้มหลินเย่าหยางวิเคราะห์จากบาดแผลของหมีทองดำที่เริ่มเน่าเปื่อยเห็นได้ชัดว่ามันตายไปนานแล้ว กลิ่นเหม็นในถ้ำมาจากศพของมันนี่เองหลินเย่าหยางมองดูบาดแผลอย่างระมัดระวังดูเหมือนว่าบาดแผลไม่ได้ถูกเจาะเปิดโดยการโจมตีของสัตว์ร้ายตรงกันข้ามมันดูเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างมาจากท้องของมันตอนกำลังพักผ่อนมิฉะนั้นมันจะไม่ตายในสถานที่ดังกล่าวแต่สิ่งใดที่ออกมาจากท้องของหมีทองดำหลินเย่าหยางไม่รู้ หลินเย่าหยางจึงถามคำถามในหัวทันทีระบบก็ให้คำตอบแก่หลินเย่าหยางอย่างรวดเร็วว่า เมื่อพิจารณาจากคลื่นพลังงานที่หลงเหลือบนบาดแผล สิ่งที่ออกมาจากท้องของหมีทองดำคือปรสิตชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเต่าเลือดเมาไม้แม้ว่าชื่อจะมีคำว่าเต่าอยู่ก็ตามนั่นก็เป็นเพราะว่ามันมีรูปร่างคล้ายกับเต่า แต่ความเร็วในการเคลื่อนไหวของเต่าเลือดเมาไม้นั้นเร็วมาก ร่างกายวัยเด็กของมันไม่ได้ใหญ่เท่ากำปั้นของหมีทองดำด้วยซ้ำเต่าเลือดเมาไม้เป็นสัตว์ร้ายระดับหกชนิดหนึ่ง มันอาจถูกหมีทองดำกลืนเข้าไปเป็นผลให้ร่างกายของหมีทองดำกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเต่าเลือดเมาไม้ตัวนี้ เมื่อเต่าเลือดเมาไม้ในกระเพาะของหมีทองดำโตเต็มที่มันก็จะออกมาจากกระเพาะของหมีทองดำโดยตรง เมื่อได้ยินคำอธิบายจากระบบหลินเย่าหยางก็อดไม่ได้ที่จะตัวสั่น บทที่สามสิบสองหลินเย่าหยางอดสงสัยไม่ได้ว่าเขาเป็นคนโชคดีหรือไม่เขาจะพบเจอกับสิ่งแปลกประหลาดเช่นนี้เสมอตั้งแต่เข้ามาที่เทือกเขาสัตว์ร้ายโดยปกติสัตว์ร้ายขั้นสูงแบบนี้ไม่สามารถมองเห็นได้ง่ายๆเพราะคนส่วนใหญ่ที่เห็นนั้นตายในปากของสัตว์ร้ายไปหมดแล้ว อย่างไรก็ตามเขาอยู่ในเทือกเขาสัตว์ร้ายมานานแค่ไหนเองก่อนอื่นได้พบกับราชางูเกล็ดสีเขียวจากนั้นก็ได้พบกับแมงมุมหน้าผีระดับจอมยุทธขั้นแปดและตอนนี้เจอสัตว์ร้ายที่ไม่รู้ว่าระดับไหนกำลังต่อสู้กันอยู่ไกลออกไปสุดท้ายก็พบถ้ำแห่งหนึ่งและหวังว่าจะซ่อนตัวอยู่ในนั้นผลก็คือพบร่องรอยของเต่าเลือดมาไม้สัตว์ร้ายระดับหก หลินเย่าหยางอดถอนหายใจไม่ได้ว่าโชคของเขาดีเกินไปเล็กน้อยหลินเย่าหยางมองดูอย่างระมัดระวังดูเหมือนว่าเต่าเลือดเมาไม้จะจากไปนานแล้วหลังจากคิดทบทวนเขาจะไม่ออกจากถ้ำแห่งนี้ชั่วคราวที่นี่ยังมีออร่าของหมีทองดำอยู่สัตว์ร้ายทั่วไปจะไม่กล้าบุกรุกโดยไม่ลืมหูลืมตา เป็นการดีที่จะเป็นที่ซ่อนชั่วคราวแต่คิ้วของหลินเย่าหยางขมวดเมื่อคิดถึงกลิ่นเหม็นจากหมีทองดำที่กำลังเริ่มเน่ากลิ่นมันแรงเกินไปเล็กน้อยหลินเย่าหยางมองไปรอบๆแล้วนึกแผนดีๆได้เขารวบรวมความแข็งแกร่งทุบเพดานถ้ำด้วยหมัดตึงเกิดเป็นรอยร้าวบนผนังถ้ำที่แพร่กระจายให้เห็นด้วยตาเปล่า ตึงๆหลินเย่าหยางต่อยอีกสองครั้งบนเพดานถ้ำมีหินก้อนใหญ่ตกลงมาขวางห้องหินที่มีสีทองเข้มขุดขึ้นมาในทันทีกลิ่นเหม็นติดจมูกของหลินเย่าหยางก็ลดลงมากเขาพยักหน้าด้วยความพึงพอใจหากต้องทนกลิ่นเหม็นตลอดทั้งคืนออกไปนอนบนต้นไม้สักคืนยังดีกว่า หลังจากทำความสะอาดสถานที่แล้วหลินเย่าหยางก็หันหลังแล้วเดินไปทางด้านนอกของถ้ำปลายทางด้านในถูกปิดกั้นแล้วเขาต้องเตรียมอุปสรรคที่ทางเข้าด้วยหากสัตว์ร้ายใดๆเข้ามาเขายังสามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าอันตรายกำลังมาถึงหลินเย่าหยางเดินออกจากถ้ำไปได้ไม่ไกลทันใดนั้นหลินเย่าหยางก็เห็นดวงตาสีแดงคู่หนึ่งในความมืดกำลังจ้องมองมาที่ตัวเอง เอ๊ะหลินเย่าหยางตกใจจนร้องออกมาร่างกายของเขาตอบสนองอย่างเป็นธรรมชาติเขาโดดไปด้านหลังจากนั้นก็เริ่มรวบรวมแสงสีดำบนมือพร้อมที่จะต่อสู้ล้อเล่นหน้านี่คือสัตว์ร้ายประเภทไหนกันแน่ที่เฝ้ามองตัวเองโดยไม่รู้ตัวเลย นี่มันแย่มากยิ่งไปกว่านั้นสัตว์ร้ายตัวนี้ยังไม่ส่งเสียงใดๆเมื่อมันเข้ามา มันต้องเป็นสัตว์ร้ายขั้นสูงที่โด่งดังในด้านการลอบสังหารแน่ๆหน้าผากของหลินเย่าหยางมีเหงื่อเย็นไหลออกมาโชคของเขาไม่ดีเลยจริงๆเจอสัตว์ร้ายขั้นสูงแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าและคราวนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเจอกับปัญหาใหญ่ หลินเย่าหยางจ้องไปที่แสงสีแดงตรงหน้าเขายังไม่รู้รายละเอียดของสัตว์ร้ายจึงไม่กล้าที่จะริเริ่มโจมตียิ่งไปกว่านั้นในความมืดหลินเย่าหยางยังมองอะไรได้ไม่ชัดเจนหลินเย่าหยางตั้งท่าป้องกันรอให้สัตว์ร้ายเริ่มโจมตีดวงตาสีแดงคู่หนึ่งของสัตว์ร้ายเริ่มกลอกไปมาหลินเย่าหยางคิดว่ามันกำลังจะโจมตีตัวเองเขาก็ยิ่งวิตกกังวลมากขึ้น เรื่อยๆพรึบแสงสีดำในมือของหลินเย่าหยางได้ไปถึงสถานะที่แข็งแกร่งอย่างไม่เคยมีมาก่อนและพลังชี่ในร่างกายของเขาก็พุ่งพล่านอย่างรวดเร็วแล้วจุดไฟขึ้นทันใดให้ให้ความสว่างกับทั้งถ้ำนี่คือสถานะสูงสุดของหลินเย่าหยางตอนที่เผชิญหน้ากับแมงมุมหน้าผีเขาก็ยังไม่กระตุ้นพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ทุกอย่างมาจากความกลัวสิ่งที่ไม่รู้จักของหลินเย่าหยางเขายกมือขึ้นพร้อมที่จะโจมตีด้วยเปลวไฟโดยตรงไม่ว่ามันจะเป็นสัตว์ร้ายประเพไทยตราบใดที่มันอยู่ในระดับจอมยุทธหลินเย่าหยางก็มั่นใจที่จะให้มันกินหมัดของเขาเมื่อแสงจากไฟส่องสว่างถ้ำทั้งหมดหลินเย่าหยางก็มองเห็นได้ชัดเจนว่าเจ้าของดวงตาสีแดงนั้นเป็นใคร ทันใดนั้นใบหน้าของหลินเย่าหยางก็เปลี่ยนไปแสงสีดำที่ควบแน่นในมือหายไปในทันทีหมัดของเขาตกลงไปที่ด้านข้างกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกและเขาอดไม่ได้ที่จะพูดประโยคหยาบคายออกมาบ้าเอ้ยตกใจเกือบตายเจ้าของดวงตาสีแดงไม่ใช่ใครอื่นมันคือหนูไฟที่ติดตามหลินเย่าหยาง เมื่อหนูไฟเห็นหลินเย่าหยางเข้าไปในถ้ำของหมีทองดำหนูไฟสัมผัสได้ถึงออร่าของหมีทองดำรอบๆถ้ำที่ยังคงแข็งแกร่งมากมันอดไม่ได้ที่จะกลัวหนูไฟนึกถึงแรงกดดันที่หลินเย่าหยางแสดงออกมาก่อนหน้านี้มันไม่ได้อ่อนแอไปกว่าหมีทองดำและความรู้สึกนั้นยังชัดเจน หลังจากลังเลที่ทางเข้าถ้ำเป็นเวลานานหนูไฟยังคงติดตามหลินเย่าหยางเข้าไปในถ้ำอย่างไรก็ตามความกล้าหาญของหนูไฟตัวนี้หยุดอยู่แค่ตรงนี้เมื่อยืนอยู่หน้าถ้ำมันไม่กล้าที่จะไปต่อท้ายที่สุดแล้วสติปัญญาของมันก็ไม่สูงมากนักออร่าของหมีทองดำทำให้หนูไฟไม่สามารถขยับร่างกายของมันได้ตามธรรมชาติ เมื่อหลินเย่าหยางออกมาหนูไฟก็เห็นหลินเย่าหยางทันใดนั้นมันก็เริ่มรวมทักษะของมันเข้าด้วยกันราวกับว่ามันพร้อมที่จะโจมตีดวงตาของหลินเย่าหยางมองไปที่หนูตัวใหญ่ดวงตาของหนูไฟก็มองไปที่หลินเย่าหยางหลินเย่าหยางอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าขนาดของหนูไฟตัวนี้เล็กผิดปกติเมื่อเทียบกับหนูไฟทั่วไปแล้วมันเล็กกว่าครึ่ง อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องน่าแปลกเปลวไฟที่ควบแน่นจากหนูไฟตัวนี้กลับหนาและแข็งซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลนัก บทที่สามสิบสามหลินเย่าหยางไม่เคยเห็นเปลวไฟที่ควบแน่นจากหนูไฟเช่นนี้มาก่อนต้องรู้ว่าแม้ว่าหนูไฟจะพ่นและจุดไฟได้แต่ระยะเวลาก็ไม่นานนักมันไม่ควรอยู่ได้นานขนาดนั้นเว้นแต่ว่ามันจะเป็นราชาหนูไฟไฟที่ควบแน่นโดยหนูไฟในระดับนั้นอาจทำให้เกิดอันตรายได้เล็กน้อย แต่สำหรับผู้ฝึกฝนที่สูงกว่าระดับผู้ฝึกยุทธความเสียหายประเภทนี้ถือได้ว่าเป็นแค่การจักกะจี้เท่านั้นมันไม่สามารถทำลายการป้องกันที่สร้างขึ้นโดยชี่ในร่างกายของเขาได้หลินเย่าหยางมองไปที่หนูไฟและคิดไม่ออกว่าทำไมหนูไฟถึงกล้าที่จะยืนต่อหน้าเขาแบบนี้ปกติพวกมันขี้ขลาดมากไม่ใช่หรือ หนูไฟกำลังจ้องมองหลินเย่าหยางรอดูการกระทำของหลินเย่าหยางหลินเย่าหยางจึงแซงทำเป็นเดินไปข้างหน้าเป็นผลให้ขาของหนูไฟสั่นเทาเพราะกลัวมากแล้วมันก็วิ่งออกไป อย่างไรก็ตามหลังจากที่ตระหนักว่าหลินเย่าหยางไม่ได้ตามมันมาก็หยุดอีกครั้งเมื่อเห็นเช่นนี้หลินเย่าหยางก็รู้สึกแปลกใจใบหน้าของเขายิ้มเล็กน้อยหนูไฟตัวนี้น่าสนใจมาก หนูไฟป่าที่ไม่กลัวมนุษย์นี่มันแปลกจริงๆหลินเย่าหยางไม่กลัวว่าหนูไฟตัวนี้จะทำร้ายตัวเองด้วยพละกำลังของหลินเย่าหยางในตอนนี้หากหนูไฟทำให้ได้รับบาดเจ็บเขาก็ไม่ควรฝึกฝนต่อไปเขาสามารถหาเต้าหู้มาโขกหัวฆ่าตัวตายการมีหนูไฟอยู่เป็นเพื่อนก็ดีนะไม่เช่นนั้นการอยู่ในถ้ำคนเดียวก็น่าเบื่อหลินเย่าหยางมองไปที่หนูไฟแล้วพูดอย่างลังเลว่าคุณอยากอยู่ที่นี่เหรอ หลินเย่าหยางเห็นหนูไฟจ้องมองตัวเองด้วยสายตาสับสนเขาอดไม่ได้ที่จะยักไหล่และเยาะเย้ยตัวเองว่าดูสิว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่ หนูไฟจะเข้าใจสิ่งที่คนพูดได้อย่างไรทันทีที่เขาพูดจบหลินเย่าหยางก็เห็นหนูไฟวิ่งเข้าไปในถ้ำไม่กี่ก้าวยืนอยู่ที่นั่นและยังคงมองไปที่หลินเย่าหยาง หลินเย่าหยางขมวดคิ้วและพูดกับตัวเองว่าคุณเข้าใจคำพูดของคอนอจริงๆเหรอเมื่อหลินเย่าหยางมาถึงปากถ้ำเขาก็ต่อยอย่างรวดเร็วสองครั้งทุบหินก้อนใหญ่สองก้อนลงมาเพื่อปิดกั้นทางเข้าหลินเย่าหยางหาสถานที่ที่ค่อนข้างสะอาดในถ้ำและนั่งลงพิงกำแพงหิน เมื่อมองไปที่หนูไฟไม่ไกลหลินเย่าหยางก็โบกมือให้หนูไฟส่งสัญญาณให้มันเข้ามาเมื่อหนูไฟเห็นท่าทางของหลินเย่าหยางหัวเล็กๆของมันดูเหมือนจะกำลังคิดหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งมันก็เดินไปหาหลินเย่าหยางช้าๆเมื่อหนูไฟเข้ามาใกล้หลินเย่าหยางก็มีโอกาสสังเกตมันอย่างระมัดระวัง หนูไฟตัวนี้ไม่เพียงแต่แตกต่างจากหนูไฟทั่วไปเท่านั้นแต่ยังมีขนาดร่างกายเล็กกว่าสองเท่าอีกด้วยขนตามร่างกายของหนูไฟตัวเล็กตัวนี้ไม่เหมือนกับหนูไฟทั่วไปซึ่งเป็นสีแดงอ่อนและสีขาวหนูไฟตัวนี้มีขนสีแดงสะดูเป็นมันเงามากยิ่งไปกว่านั้นดวงตาของหนูไฟตัวนี้ชัดเจนกว่าหนูไฟตัว อื่นๆอย่างเห็นได้ชัดมันแตกต่างจากสัตว์ที่มีสติปัญญาต่ำดวงตาของหนูไฟตัวนี้กลอกไปมาตลอดเวลาเหมือนกับกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่หลินเย่าหยางแปลกใจที่เจอหนูไฟที่โดดเด่นเช่นนี้หลินเย่าหยางหยิบเนื้อแห้งชิ้นหนึ่งออกมาจากกระเป๋าและส่งให้หนูไฟ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งหนูไฟก็หยิบเนื้อแห้งจากมือของหลินเย่าหยางอย่างระมัดระวังหลังจากเลียไปสองสามคำเพื่อทดสอบว่าเนื้อเค็มมีปัญหาอะไรหรือไม่หนูไฟก็ถือเนื้อเค็มแท้อย่างมีความสุขหลังจากกินเสร็จหนูไฟก็เรอในไม่ช้ามันก็เริ่มขดตัวบนพื้นจากนั้นก็เริ่มกรนและหลับไป ปากของหลินเย่าหยางเปิดออกเล็กน้อยเมื่อมองไปที่การกระทำของหนูไฟเขาพูดไม่ออกหัวใจของหนูไฟใหญ่เกินไปมันนอนหลังจากกินเสร็จทั้งทั้งที่เขานั่งอยู่ข้างๆมันไม่กลัวเขาหรือไงหลังจากที่หนูไฟหลับไปเปลวไฟบนหัวของมันดูเหมือนจะมืดลงแต่ก็ยังคงลุกโชนอยู่ เปลวเพลิงที่หนูไฟปล่อยออกมาทำให้รู้สึกเย็นเยือกแต่หลินเย่าหยางรู้สึกว่าร่างกายของเขาอบอุ่นในใจของเขาก็รู้สึกง่วงนอนขึ้นมาวันนี้หลินเย่าหยางเหนื่อยมากตอนนี้เป็นช่วงครึ่งหลังของกลางคืนแล้วหลินเย่าหยางเข้านอนแบบนี้และไม่ฝันเลยทั้งคืน หลินเย่าหยางลืมตาตื่นหลังจากงีบหลับไป สองสาม ชั่วโมงผู้ฝึกฝนสามารถฟื้นพลังได้อย่างรวดเร็วตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวเองมีพลังเต็มเปี่ยมหลินเย่าหยางบิดคอขยับกล้ามเนื้อและกระดูกเขาพบว่าหนูไฟไม่ได้นอนอยู่ที่ตำแหน่งเดิมหลินเย่าหยางอดสงสัยไม่ได้เขาเห็นเศษเนื้อเค็มที่หนูไฟแท้อยู่ไม่ไกลแสดงว่าเขาไม่ได้ฝันเมื่อคืนนี้ หลินเย่าหยางมองซ้ายมองขวาหาหนูไฟตัวเล็กกึกกักหลินเย่าหยางได้ยินเสียงดังมาจากทางเข้าถ้ำเขาจึงลุกขึ้นเดินไปดูเห็นหนูไฟตัวเล็กกำลังเดินวงเวียนอยู่ตรงทางเข้าไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่เมื่อหนูไฟได้ยินเสียงมันก็หันหลังกลับและเห็นหลินเย่าหยางเดินเข้ามามันร้องเสียงแหลมสองสามครั้งเหมือนกำลังทักทายหลินเย่าหยางจากนั้นก็หันหลังกลับและเดินวนไปวนมา หลินเย่าหยางเห็นหินสองก้อนที่เขาใช้ปิดกั้นทางเข้าถ้ำแสงส่องผ่านช่องว่างเข้ามา ท้องฟ้าด้านนอกสว่างแล้ววันนี้เป็นวันที่สองเขาจะกลับบ้านพรุ่งนี้และมอบดาบให้กับตระกูลหลินเย่าหยางมีแกนคริสตัลสามอันในมือแล้วเขาไม่กังวล บทที่สามสิบสี่แม้ว่าหลินเย่าหยางจะมีแกนคริสตัลจำนวนมากในมือของเขาในตอนนี้แต่เขาก็ลังเลที่จะใช้แกนคริสตัลอันใดอันหนึ่งจากสามแกนเพื่อสร้างอาวุธวิญญาณและส่งคืนให้กับตระกูลล้อเล่นหรือแกนคริสตัลสามแกนที่หลินเย่าหยางมีอยู่ตอนนี้ล้วนเป็นผลิตภัณฑ์ชั้นยอดสองแกนเป็นของราชางูเกล็ดเขียวอีกแกนเป็นของแมงมุมหน้าผีแกนคริสตัลที่ผลิตโดยสัตว์ร้ายระดับจอมยุทธไม่สามารถหาได้ ง่ายๆแน่นอนว่าประสิทธิภาพการต่อสู้ระดับปัจจุบันของหลินเย่าหยางสามารถจัดการราชางูเกล็ดเขียวและแมงมุมหน้าผีได้ไม่ยากหลินเย่าหยางจึงตัดสินใจที่จะใช้เวลาในเทือกเขาสัตว์ร้ายให้มากขึ้น เพื่อหาแกนคริสตัลสัตว์ร้ายอีกอันจะดีกว่าถ้าเป็นระดับที่ต่ำกว่านี้ ตอนนี้หลินเย่าหยางแค่คิดถึงใบหน้าของผู้อาวุโสหลินและหลินฟางเขาก็รู้สึกขยะแขยงแล้วถ้าไม่ใช่เพราะที่นั่นเป็นบ้านของเขาเองหลินเย่าหยางจะไม่กลับไปไม่ต้องพูดถึงการตามหาแกนคริสตัลเพื่อสร้างอาวุธวิญญาณแม้ว่าเขาจะต้องคืนอาวุธให้แต่จะไม่ให้ของดีมากนักในแง่หนึ่งหลินเย่าหยางต้องการเยียวยาจิตใจของตัวเอง ในอีกแง่หนึ่งเมืองชิงเย่เป็นเพียงสถานที่เล็กๆหากเขากลับไปในครั้งนี้แล้วมอบอาวุธวิญญาณที่ทรงพลังให้กับตระกูลของเขามันจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับตระกูลหลินมีคำพูดว่าตัวบุคคลบริสุทธิ์แต่มีความผิดที่ถือสมบัติเมื่อนึกถึงสิ่งนี้หลินเย่าหยางหัวเราะคิกคักสองสามครั้งเป็นการดีกว่าที่จะได้แกนคริสตัลของหนูไฟสักชิ้นตราบใดที่มันสามารถเพิ่มคุณสมบัติหรือเอฟเฟกต์พิเศษเล็กน้อยให้อาวุธได้ แค่นั้นก็เพียงพอที่จะทำให้คนในตระกูลตกใจจนฟันร่วงแล้ว ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมีข้อกำหนดที่สูงเกินไปในการเลือกแกนคริสตัลหลินเย่าหยางทำความสะอาดสิ่งของของเขาและพูดกับหนูไฟที่เดินเตร่ไปรอบๆปากถ้ำเฮ้คุณออกไปห่างๆจากที่นี่ฉันจะเปิดทางเข้า หลังจากได้ยินสิ่งนี้หนูไฟก็หันไปเห็นแสงสีดำบนมือของหลินเย่าหยางพอดีราวกับว่ามันเดาได้ว่าหลินเย่าหยางจะทำอะไรหนูไฟรีบวิ่งไปหลบด้านหลังหลินเย่าหยางและซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินอีกทีโผล่มาเพียงหัวเล็กๆมองไปที่หลังของหลินเย่าหยางหลินเย่าหยางยกคิ้วขึ้นหนูไฟตัวนี้มีสติปัญญาสูงอย่างแปลกประหลาดสงสัยจะเป็นอัจฉริยะที่หายากของตระกูลหนูไฟ บูมหลินเย่าหยางต่อยหมัดออกไปทุบหินที่ปากถ้ำได้อย่างง่ายดาย ภายในถ้ำเต็มไปด้วยฝุ่นที่ลอยอยู่ในอากาศหลังจากที่หินแตกหลินเย่าหยางขมวดคิ้วเดินออกไปหนูไฟก็วิ่งออกไปตามรอยเท้าของหลินเย่าหยางหลินเย่าหยางกำลังคิดว่าจะไปไหนดีแต่สังเกตเห็นว่าหลังจากที่หนูไฟวิ่งออกจากถ้ำมันก็หยุดห่างจากถ้ำไปไม่กี่เมตรและหันกลับมามองตัวเอง หลินเย่าหยางมองหนูไฟและประหลาดใจเจ้าตัวเล็กต้องการติดตามเขาหรือไม่คุณต้องการติดตามฉันหรือไม่หลินเย่าหยางถามหลังจากได้ยินสิ่งนี้หนูไฟก็แสดงท่าทีสับสนในดวงตามันไม่ได้พยักหน้าหนูไฟไม่มีปฏิกิริยาพิเศษใดๆแต่ขยับเข้าใกล้หลินเย่าหยางสองสามเก้าเห็นได้ชัดว่าไม่อยากออกไปเพียงลำพัง ปรากฏรอยยิ้มบนใบหน้าของหลินเย่าหยางเขามีความรู้สึกที่ดีต่อหนูไฟตัวนี้จากนี้ไปจะมีสัตว์ร้ายคอยติดตามเขาหัวใจของหลินเย่าหยางเริ่มบวมแม้ว่าจะเป็นหนูไฟที่ต่ำต้อยที่สุดแต่ชีวิตก็แบบนี้ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบหลินเย่าหยางย่อตัวลงเขายื่นมือออกไปและพูดกับหนูไฟขึ้นมาสิ คุณช้าเกินไปติดตามฉันไม่ทันหรอก หนูไฟเข้าใจความหมายได้อย่างรวดเร็วก่อนที่หลินเย่าหยางจะพูดจบมันก็เดินไต่ตามแขนของหลินเย่าหยางพยายามปีนขึ้นไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เมื่อขึ้นไปที่ตำแหน่งไหล่มันก็นั่งลงโดยไม่สุภาพหลินเย่าหยางรู้สึกเพียงว่ามีสิ่งมีขนนั่งอยู่ริมใบหูของเขาและหางขนาดใหญ่ของหนูไฟก็แกว่งไปมา หลินเย่าหยางรู้สึกจักจี้เล็กน้อยหลินเย่าหยางเริ่มเดินไปตามถนนขามาเมื่อคืนด้วยรอยยิ้มพร้อมที่จะก้าวต่อไปยังจุดที่มีแหล่งน้ำในเทือกเขาสัตว์ร้ายเพื่อที่จะพบกับสัตว์ร้ายที่ทรงพลังยิ่งขึ้นหลินเย่าหยางไม่ได้ชะลอความเร็วลงโดยตั้งใจตลอดทาง เขาวิ่งเร็วมากหนูไฟที่นั่งบนไหล่ของหลินเย่าหยางเกาะเขาแน่นเพราะกลัวจะร่วง ดังนั้นมันจึงคว้าผมที่ทัดใบหูเอาไว้ระหว่างทางหลินเย่าหยางพบกับสัตว์ร้ายหลายตัวในระดับผู้ฝึกยุทธและสังหารพวกมันได้อย่างง่ายดายแต่โชคไม่ได้เข้าข้างเขาเสมอไปสัตว์ร้ายเหล่านี้ไม่มีแกนคริสตัล อย่างไรก็ตามหลังจากฆ่าสัตว์ร้ายระบบมักจะถามหลินเย่าหยางในใจว่าต้ององค์การย่อยสลายศพของสัตว์ร้ายหรือไม่หลินเย่าหยางอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าศพของสัตว์ร้ายสามารถย่อยสลายได้หรือไม่คราวนี้เสียงของระบบย่อยสลายดูเหมือนจะมีร่องรอยของความไม่พอใจอยู่บ้างก็บอกไปแล้ว ทุกอย่างสามารถย่อยสลายได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้หลินเย่าหยางก็รีบตอบย่อยสลาย แต่เนื่องจากระดับของสัตว์ร้ายเหล่านี้ไม่สูงมากนักหลังจากการย่อยสลายจึงได้คะแนนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นหลินเย่าหยางตรวจสอบคะแนนของเขาในช่วงสองวันที่ผ่านมาเขาสังหารหยินจื้อผิงแมงมุมหน้าผีโคเฉวียนและทหารรับจ้างคอนออื่นๆเขายังได้รับคะแนนบางส่วนหลังจากการย่อยสลายศพของสัตว์ร้าย ตอนนี้มีคะแนนมากกว่าสี่สิบคะแนนในระบบดวงตาของหลินเย่าหยางเปล่งประกายแสงว่าหากใช้คะแนนเหล่านี้เพื่อแลกเปลี่ยนระดับโดยตรงมันจะผลักดันตัวเองไปสู่ระดับปรามาจารย์ยุทธหรือไม่หัวใจของหลินเย่าหยางเต้นแรงขึ้นจากนั้นหลินเย่าหยางก็สงบลงบางครั้งการยกระดับเร็วเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดี บทที่สามสิบห้าหากไม่เชี่ยวชาญความสามารถในระดับปัจจุบันเสียก่อนแล้วรีบยกระดับขึ้นไป ท้ายที่สุดหลักฐานจะไม่มั่นคงแม้ว่าระบบจะมีฟังก์ชันการแลกเปลี่ยนและยกระดับให้ก็ตามเมื่อคิดมาถึงตรงนี้หลินเย่าหยางก็รู้สึกไม่สบายใจไม่กลัวหมื่นแต่ต้องเผื่อไว้หนึ่งเรื่องแบบนี้ไม่สามารถเดิมพันได้เพราะมันคืออนาคตของตัวเอง ในที่สุดหลินเย่าหยางก็สงบอารมณ์ของเขาลงบังคับตัวเองให้ต่อต้านความอยากยกระดับเป็นปรมาจารย์ยุทธและเดินต่อไปในป่าหลินเย่าหยางไม่รู้ว่าตัวเองเข้าไปลึกแค่ไหนแต่ประมาณว่าเป็นช่วงแบ่งเขตระหว่างสัตว์ร้ายระดับจอมยุทธกับสัตว์ร้ายระดับปรมาจารย์ยุทธเขาไม่สามารถเข้าไปลึกกว่านี้ เพราะถ้าเข้าไปลึกกว่านี้มันจะอันตรายเกินไปหากไปเจอกับสัตว์ร้ายระดับปรมาจารย์ยุทธหลินเย่าหยางตัดสินใจย้อนกลับออกมาจากเทือกเขาสัตว์ร้ายแม้ว่าภารกิจของเขาในป่าจะเสร็จสิ้นแล้วเหลือเพียงแค่ต้องคิดว่าจะใช้แกนคริสตัลเพื่อสร้างอาวุธวิญญาณสำหรับตระกูลของเขาอย่างไร ขณะที่เดินอยู่ในป่าหลินเย่าหยางคังคิดถึงเรื่องนั้นแต่ก็ให้ความสนใจว่ามีสัตว์ร้ายติดตามเขาอยู่หรือไม่หากเขาถูกโจมตีอย่างกระทันหันจะได้มีเวลาเพียงพอในการตัดสินใจว่าจะหลบหนีหรือสู้กลับทันใดนั้นหนูไฟที่นั่งอยู่บนไหล่ของหลินเย่าหยางจากเดิมที่ไม่มีการเคลื่อนไหว ใดๆจู่ๆก็ส่งเสียงแหลมที่ริมหูของหลินเย่าหยางเหมือนกับพยายามบอกอะไรบางอย่างกับหลินเย่าหยางหลินเย่าหยางขมวดคิ้วและหันไปมองหนูไฟที่นั่งอยู่บนไหล่ของเขาหนูไฟจ้องมองหลินเย่าหยางด้วยดวงตาที่สดใสจากนั้นก็ยกอุ้งเท้าเล็กๆขึ้นและชี้ไปในทิศทางหนึ่งในป่า หลินเย่าหยางตกตะลึงและถามว่าคุณต้องการให้ฉันไปทางนั้นหรือหนูไฟไม่ได้ตอบสนองแต่ยังคงชี้ไปทางนั้นราวกับว่ามีสมบัติบางอย่างรออยู่หลินเย่าหยางมองไปทางนั้นและขมวดคิ้วมันเป็นส่วนลึกของเทือกเขาสัตว์ร้ายหากออกไปตอนนี้เขาจะไม่ต้องเจอสัตว์ร้ายขั้นสูง ใดๆแต่หากเข้าไปข้างในแล้วทิ้งชีวิตไว้ที่นั่นเพราะความอยากรู้อยากเห็นมันจะไม่คุ้มค่าหลินเย่าหยางลังเลแต่หนูไฟที่นั่งอยู่บนไหล่ของเขาดูเหมือนจะทนไม่ไหวมันกระโดดลงมาจากไหล่ของหลินเย่าหยางพอยืนบนพื้นได้ก็ดึงขาของกางเกงของหลินเย่าหยางราวกับว่ากำลังเร่งเร้าให้หลินเย่าหยางเข้าไปให้ลึกกว่านี้ หลินเย่าหยางลังเลสักครู่แล้วพูดกับหนูไฟฉันแค่เข้าไปข้างในอีกนิดถ้าไม่เห็นสิ่งที่คุณต้องการให้ดูฉันจะออกมาทันที หนูไฟยังคงดึงขากางเกงเมื่อหลินเย่าหยางตัดสินใจได้แล้วเขาก็ไม่ลังเลและโยนหนูไฟลงบนไหล่จากนั้นก็รีบไปในทิศทางที่หนูไฟชี้อย่างรวดเร็วหากนายกเทศมนตรีของเมืองชิงเย่เห็นความเร็วนี้เขาจะต้องตกใจแน่นอนความเร็วของหลินเย่าหยางเกือบจะเท่ากับของเขานอกจากนี้หลินเย่าหยางยังไม่ได้แสดงความแข็งแกร่งเต็มที่ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะหลินเย่าหยางเห็นทักษะการเคลื่อนไหวระดับเหลืองขั้นต่ำของหยินจื้อผิงตอนที่ต่อสู้กันระบบในหัวบอกว่าการเคลื่อนไหวนั้นไร้สาระเกินกว่าจะบรรยายจึงมอบทักษะการเคลื่อนไหวเวอร์ชันปรับปรุงระดับเหลืองขั้นสูงให้หลินเย่าหยางทันที หลังจากที่หลินเย่าหยางได้รับมันเขาก็รู้สึกเหมือนได้รับสมบัตินอกจากนี้ทักษะที่ระบบมอบให้สามารถละเลยกระบวนการทำความเข้าใจและฝึกฝนทั้งหมดได้หลังจากเรียนรู้แล้วจะรู้สึกเหมือนทักษะการต่อสู้นี้ฝังอยู่ในกระดูกของคุณเองสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นหลินเย่าหยางจึงไม่ต้องพยายามทำความเข้าใจและฝึกฝนทักษะการเคลื่อนไหวเวอร์ชันปรับปรุงนี้เมื่อได้ลิ้มรสความหวานของทักษะการเคลื่อนไหวขั้นสูงเขาจึงสอบถามเกี่ยวกับทักษะการเคลื่อนไหวในระบบบอพอได้เห็นทักษะของระบบเท่านั้นหลินเย่าหยางอึ้งไปในทันทีเขายังตระหนักอีกด้วยว่าทักษะการเคลื่อนเคลื่อนไหวเวอร์ชันปรับปรุงที่ระบบมอบให้เขาเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ ในระบบทักษะการเคลื่อนไหวขั้นกลางใดๆของระดับลึกลับต้องใช้ สี่พัน คะแนนในขณะที่ขั้นสูงต้องใช้ แปดพัน คะแนนทักษะการต่อสู้ระดับปฐพีและระดับสวรรค์ที่เหนือกว่าระดับลึกลับไม่มีไทยกษัตริย์ใดใช้คะแนนต่ำกว่าแสนจะเห็นได้ว่าทักษะการเคลื่อนไหวหรือท่าเท้านั้นทรงพลังหายากและมีค่ามาก หลินเย่าหยางสังหารข้ามระดับรับรางวัลเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าคะแนนทั้งหมดที่เขาได้รับตอนนี้มีเพียงสี่สิบคะแนนเท่านั้นหลินเย่าหยางกลืนน้ำลายอย่างดุเดือดเขารีบปิดรายการทักษะทักษะการเคลื่อนไหวเวอร์ชันปรับปรุงระดับเหลืองขั้นสูงตอนนี้เพียงพอสำหรับเขาที่จะใช้ประโยชน์เป็นเวลานาน ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าทักษะการเคลื่อนไหวนี้ไม่ได้อ่อนแอกว่าคนอื่นหลินเย่าหยางเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในป่าป่าทึบไม่สามารถขัดขวางเขาได้เขาเคลื่อนที่ระหว่างต้นไม้ตามความพอใจเหมือนลิงหลังจากผ่านไปเกือบหนึ่งในสี่ชั่วโมงหลินเย่าหยางพบว่าหนูไฟบนไหล่ยังคงชี้ตรงไปข้างหน้า หลินเย่าหยางขมวดคิ้วหนักนี่มันไปต่อไม่ได้แล้วมั้งตอนนี้มันเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ร้ายระดับปรมาจารย์ยุทธแล้วหลินเย่าหยางไม่กล้าแม้แต่จะส่งเสียงดังเกินไปเพราะกลัวว่าจะรบกวนสัตว์ร้ายจนมาไล่ตามตัวเองหลินเย่าหยางหยุดและกระซิบกับหนูไฟว่าเราต้องกลับแล้ว ถ้าไปต่อเราจะตกอยู่ในอันตราย หนูไฟไม่สนใจคำพูดของหลินเย่าหยางแต่ยังคงชี้ไปที่ป่าข้างหน้าด้วยอุ้งเท้า จากนั้นก็ส่งเสียงแหลมราวกับว่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นั่นหลินเย่าหยางเกาหัวและพูดกับตัวเองว่าวันนี้ฉันคงโดนเข้าสิง ฉันเชื่อหนูไฟและวิ่งไปยังส่วนลึกของเทือกเขาสัตว์ร้าย ถ้าบอกคนอื่นว่าฉันไปที่ที่สัตว์ร้ายระดับสี่อาศัยอยู่คงไม่มีใครเชื่อ